เป็นเวลาเกือบหนึ่งปีแล้วนะคะ ที่เกมได้เข้ามาทำงานในทีม ยู ทู ที ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
โจทย์รอบนี้สำหรับ ยู ทู ที ซึ่งเป็นโจทย์หลักและโจทย์ใหญ่คือเรามาช่วยพื้นที่ได้อย่างไรให้เกิดการพัฒนาได้ด้วยตนเอง
พวกเราทีม ยู ทู ที อยากให้คนในตำบลสองแควมีสุขภาพที่ดี และอยากให้ที่นี่เป็นตำบลที่ยั่งยืนค่ะ จากการทบทวนทุนและก็ศักยภาพค่ะ ก็พบว่าคนในตำบลสองแควเนี่ยเขาก็ให้ความสนใจให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพเป็นหลักค่ะ
โอ้บ่ฮู้เป็นหนางหยังมาค่ำมาคืนนอนบ่ค่อยหลับ ปิ้นซ้ายปิ้นขวาก็บ่หลับ
แก่เฒ่าแล้วโรคก็มา โรคนั้นโรคนี้จวนกันมาเต็มไปหมด
โรคไตนะครับเขาจะไปต้มดื่ม
ส่วนสมุนไพรอันเนี้ยคนไม่สามารถรู้ต่อได้ว่ามีของดียังไง ก็เลยเริ่มจากตัวของการถ่ายรูปทำเป็นไฟล์ และทำเป็นไฟล์เสร็จเอาถ้ามาดูแล้วไปเปิดไฟล์ ใครจะมาเปิดไฟล์ได้ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่ได้พกอะไรมางั้นก็อ่างั้นเป็น คิว อาร์ code
หน้าที่บทบาทสำหรับเกมนะคะ ก็จะมีการ support ในเรื่องการลงข้อมูลทำฐานข้อมูลค่ะ แล้วก็คิดแอปพลิเคชันค่ะ ที่จะเป็นการนำร่องเพื่อมาใช้กับตำบลสองแควค่ะ
จริงๆแอปพลิเคชันมันเป็นปลายทาง สิ่งที่เรามาทำก่อนก็คือการสร้างเครือข่ายเก็บข้อมูล และสอนให้เขาเอาข้อมูลมาใส่
แม่ย่าอย่างเจ้า เก็บดอกอัญชันเจ้า ไปแบบขนมเทียนนั่นนะเจ้า
ซึ่งเราจะหนุนเสริมให้เขาสามารถทำได้เอง โดยเราเรียกกันว่าเทคโนโลยีศูนย์บาท
เทศบาลตำบลสองแควนะครับต้องขอบคุณ น้องๆหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยเนาะที่ได้มา ปักหมุดนะครับจะทำฐานข้อมูลให้กับชุมชนนะครับเริ่มตั้งแต่ฐานข้อมูลของสมุนไพรฐานข้อมูลการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพฐานข้อมูลร้านค้าต่างๆนะครับ ในอนาคตเราจะใช้ฐานข้อมูลเหล่านี้นะนำมาใช้ประโยชน์ในการ แก้ปัญหาในชุมชนต่อไปครับ
จะมาแนะนำให้เจ้าของโฮมสเตย์อะค่ะ ให้เขาทำอาหารที่เป็นเมนูที่บ้านเขาทำประจำอยู่แล้วอะค่ะ ธีมนี้นะ สไตล์นี้นะ คุณเอาจานชามภาชนะที่คุณมีเนี่ยเพียงแต่ว่าตัดใบตองรองเข้าไป ที่เพิ่มเติมให้เขาก็คือเรื่องสีสัน แล้วก็การตกแต่งให้มันดูน่ากินมากขึ้นนะคะ
โปรเจกต์ถัดไปที่เรากำลังทำตอนนี้ก็คือ แปลงข้อมูลจปฐให้มาอยู่ในชุมชนท้องถิ่น ให้ชุมชนท้องถิ่นเป็นเจ้าของข้อมูลและใช้ข้อมูลเพื่อการพัฒนาฉะนั้นทุกอย่างต่อไปนี้ของสองแควจะถูกขับเคลื่อนบนฐานของข้อมูล และตอบได้ว่า หนึ่ง บาทที่ประชาชนให้ภาษีมาเกิดอะไรไปบ้าง
เราเป็นนักศึกษาเราอาจจะเรียนมาในทฤษฎี หรือว่าลงมือปฏิบัติมาบ้างแล้ว แต่ว่าพอมาทำงานจริงๆอะค่ะ เราอยากให้เปิดรับฟังคนที่อยู่ทั้งในพื้นที่ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถพัฒนาทั้งตัวเอง แล้วก็ตำบลไปได้ค่ะ